ดู มานำลูกชาย สวัสดีพี่น้อง ไปเมื่อ เอาแล้วเป็นไป <laughs> มือน่ะกะแลนน้ำปลาดำบานี้แลนนักใบแคทพูดทางนี้กะลี่บ่เมื่อติ เอ๊ะ
โอเค
ครับสิอยู่บัดบ่ บ่
อยู่วัด
บางครั้งที่มาบวชอยู่วัดบ่
โอ้ยเศร้าเลยเด้อ ขอไปเริ่มหมักหวาดหมัดวาด <laughs> ไว้ไปช้ามานี้ลูก น่าน่านั่นแหละบ่เมื่อผัดดื้อ มานั่งอยู่
มานี่แหละดื้อ
ตะกี้เชยอยู่บ่ อืม อย่ามันดื้อมาเบิ่งเลย ออกมาลูกออกมา เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วข้าวปุ้นน่ะ
ยัง
ไผไปเอาน่ะ
อ้ายมึง
เอ้า
หมอหยา สวัสดีท่านผู้ชม
ใส่กูบอกเลย
มึงมึงมึงบอกกูบ่ได้เนี่ยมึงใส่กูบอก กูบ่ได้
ปาด
มึงไป
สิบโมงเนาะ ยังอีกสองนาทีกับสิบโมง
มาเลย
ได้ยังเห็ดกินนะมัน บ่มียังกินบ่มีแต่กับอันข้าวปุ้นนะ
อะไรจ้องจ้อง มามาแล้วพ่อเอาไปเอาเนี่ย
ไปอยู่ซะ
มาเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ยมาพายเลยลูกอย่าไปเห็ดเด้อ นะ
บอกว่าเสเขาเขามาส่งให้คันปลามา บ่ได้บอกว่าว่าเห็ดกินเพล
น่าแม่มานะเริ่มแล้ว เริ่มมัน แก่โต๊ะแก่ตั้งแล้ว ปลาร้าเห็นยังเกาะ
สบายดีพี่น้องหนึ่งเขา
อันนี้น้ำข้าวปุ้นหน่อย
น้ำบ่เป็นมาไว้ที่ชื่อ
บ่ เห็นยังกินซะ
อันเพิ่นมาจะกินจ้ำปลา
เออถาปลานะ ปลาปุ๊มันหากึ่งนั่นกึ่งนี่เลยเด้อ
เออ
ตะกี้เซยบ่ประดำ
บ่ได้เชื่อแล้วตะกี้เฮ็ดอยู่นั่นน่ะแหละ
มันกับกึ่งตั้งขึ้นได้นะ
ตะกี้ก็คืออยู่นะตะกี้ก็ได้
หาม อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ ไปเมื่อชาคันดื้อนะ เห็นคนร้ายมันกับบริยานบ่ ไปนั่งอยู่ลูกไปนั่งอยู่ ไปนั่งน้ำปลาเอิญไปไป ไปนั่งน้ำปลาเอิญเลยเร็ว อืมพักขึ้นมางามแท้บ่
ได้บ่ปลา
บ่ลุงแบ่แล้วว่ะ
มันจะเอาปลา
คันปลาดุกกับปลาข่อน่ะสิเอา
ปลาดุกปลาขอน่ะบ่ทันได้สู่คน
เออบ่เอาบ่บ่เอาแล้วว่า
บ่เอากะหาเราขาย
เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง โรงทาน สามสิบโล
ปลาขอน่ะ
เฮ็ดหยังกันน่ะๆๆๆ
โอ้ของปลาน้ำใหญ่พุ้น แสงตาพุ้น
ยังบ่เบิดบ่ได้น่ะ มันดูดเบิดแล้ว
บ่ทันได้ดูดบกดอกเขาอ้วน
หามหามมามา
เขาดูดลง
ห้วย สูหมากตาลสิบ่ตกใส่หัวบ่
เอา น้ำบ่ทันได้แห้ง
เฮ้ย ว่าพื้นมันก็แม่นเด้อ เอาปลาดุกปลาข่อมาไว้ ปลาข่อเฮาก็แกงเนาะ ปลาดุกเฮาก็ไว้ป่น เพราะเฮาเฮ็ดอยู่คู่มื้อนี่
ปลาดุกน่ะโลแสนห้า ปลาข่อน่ะโลละแสน
คันเว้าดื้อแล้วเมือส่ง เมือบ่ ฮะ เมือบ่ คันบ่เมือแล้วอย่าดื้อ
แล่นมานำ
ซุย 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 ปลา ปลา ให้กินแน่ ให้กินบ่
มาให้ป้ากินแน่ขนมน่ะ
เอาบังพ่อหัวน่ะ ว่ามันสิเมือคราวเดียวมันก็บ่ออกมาจักเทื่อว่ะ
บ่เมือเฮ้ย
ชวนอะไรก็บ่เมือบ่
กี้มาบ่ว่า
อืม เอาให้เห็นลุงกิบ่
หัวยุ่ง
บ่ลูก บ่ห้ามเห็นลุงกิบ่ ลุงกิ
ลุงกิ
ลุงกิไผ
ไผลุงกิ
ลุงกิไผ นั่งนำกัน กินแน่ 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 ให้หล่ากินแน่ กินแน่เด้อ ของไผ ไผเอาให้หำ ไผเอาให้ ไผเอาให้ หยับแน่ หมวกอยู่กะต่ารถเนาะ ก็แม่นแล้วว่าบ่ได้มาซะเนาะ เราสิมาซิมน้ำข้าวปุ้น
มันบ่ได้คาวได้ปลาหนองใหญ่ น้ำคุ
ก็เล่าแล้วซะดอก
น้ำคุได้
น่ะยังใบเบ้อกันอยู่ น่ะ น่ะ หัวน่ะ หมากะหลายคักเนาะ จักสิมาไผมายาว ป่ะ เมือป่ะ หล่า เมือป่ะ บ่มีไผอยู่ฮ้านเด้นี่ เมือเนาะ อย่าเกย ไปแล้วบาด ป้าดำ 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 แหน่ ไปโยนหยังให้น้องเลยนะ โอ้ย อืม จัดการมัน จัดการมัน สวัสดีค่ะลุง น้อยมาไผนะ เชโอ้ย นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่
มึงสิเมียนะ
เอาตั้งให้นั่งก็นั่งแม่บ่อยู่นะ
มึงกี้ทางโน้ พวกมันก็อยากเลยกินน้ำจะเต้า
ลุงกี้ เบาะมันบ่มีหมากบ่ หมากตาลนี่มีหมากอยู่
โอ้มันมีแต่ว่าเคยกิน
เอานั่นบัดนี้คือนั่นนี่คือนั่น
ตกปุลงมาแล้วก็แห้ง
กอดกอดยันหมายันหมา
ที่สาม
มาแม่ยันหมา
จักคำแล้วมันนี่นะ
ยันหมามา
บ่ เออ
จักคำเฮ้ย
สี่คำบ่
หก หกมื้อนี้
ห้าคำหกหมื่น
ฮะ
ฮะ
เออมื้ออื่นวันศุกร์เนาะลืมหามื้อนี้วันเสาร์วันเสาร์จังเจ็ด
ห้าคำ มีไปมือใด วันอาทิตย์บ่
คือวันผิดบ่เฮ้ยแปดคำนะ
เออ
เออ หมอน่ะบอกบอกบอยซ้ำว่ากูสิไปน้ำมัน
ไปใส่
เออ มันบอกมันซ้ำ
รถอีใหญ่กับบ้านมันสิเต็ม
เดี๋ยวมันเต็มแล้วไปเอาบรรณาการได้น่ะนะ
เออ
ยังบัตรละโมงเหรอ
แล้วหาว่าเอาแต่บ้านน้ำมงหาว่า
รถบักบอยน่ะมันไปผู้เดียวมัน
พอใหญ่ไส้ค่ะว่า สิไปนาการรถนั่งซุยน่ะเพิ่นหาว่า
อืมล่ะว่าเล่นมาเอาแถวบ้านใช่ปะ ไอ้ไอ้อีแน่ลูกปันไอ้อีแน่
แม่ยัวเอาให้อ้ายอีแน่ขนมนะ
ปันไอ้แน่ลูก
เออ
ไอ้ไก่ปันไอ้แน่
สิไปรถกับบอยก็ได้เฮ้ย
ปันอ้ายแน่ลูกหละ
อายา เอ้ยยา
อืม
ผู้น้อยเพิ่นสิอยากสบายแล้วบ่
อืมผู้ใหญ่ผู้เฒ่านั่งนอกมันจังขี้ฝุ่น มันก็ถืออัน
เราสิไปรถเต้ก็ได้สิไปหยังแต่ต้องกับเขานั่งในก็ได้แต่ใครก็นั่งนอกเขาจะสูบยาดิ
เออมันก็แนวมันแล้วเฮ้อผู้เฒ่า
เองเองบ่ไหวเองสิเมาเลยคันว่ามีสูบยานะเฮ้ย
เฮ้อผู้เฒ่านั่นเขาเจ้าบ่นั่งในดอก
อยู่นอกก็เมาอยู่ในก้นลูก
เขาเจ้าอยากสูบยาเฮ้ย
สูบยาน่ะ
มาส่วนเมื่อก็บ่เมื่อบาดนี่
ว่าผู้เฒ่าผู้หญิงแล้วเนาะ
เอ้า
ผู้เฒ่าผู้หญิงไม่ใช่สิมี บ่มีบ่
เอาห้องนอกแล้วก็แล่นละ
โอ้โห
ไปนำบอยก็ได้
นั่งนั่งไปแค่นี้ลูกนั่งไปแค่แล้ว
มันจังบ่ได้ขี่รถจักรขึ้นไปหั่นนะ
มานั่นลูกมานั่น
เป็นพาละเมื่อได้นี่
แคทมาส่งให้แม่ติ้งมาได้แคท
ยันมามาแม่
เฮ้ยอาลูกอาหลานเด้อเฮ้ย เฮ้อตองเลยทั้งนี้นะ ตองกลางนะพี่น้อง ให้มันน้ำเข้มข้นเนาะ เสิร์ฟเสิร์ฟตัวนั้นปะนำกี่ขาวเละบ่ อู้จนนั่นน่ะเนาะ คนน่ะทิ่มลง ข้างนอกอีก มาส่วนลูกชายเมืองบ่ยอมเมื่อเด้อยากให้น้องมานำ ไก่ๆพอ
เดี๋ยวก็เอาพามือพาอย่างนกบริถือนมบ่
อือ หือ ฮอดเวลาหมอนอนแล้วเฮ้สิบโมงละ สิบโมงครึ่ง
เอามาไว้เด้อขวดป้านะเด้อ
อากวาดมาปะดำ
ป้าไปกินน้ำ
หามกวาดปะดำนะหาม เมื่อปะ ส่วนมันทำบุพังจ้ะ อาซาละเมื่อสิ เออมันเข่าท้องเขาเจ้าแล้วโตหะพี่สอบเด้อเฮ้ย เหตุการณ์ตก มันเปียกแล้วนะ มันขี้ดื้อ
ลูกหลาก่อนครับ
<laughs> กวดดำ <laughs> เออถิ่ม
ว่าสิกินน้ำหาจอกก็บ่มีนะ
<laughs> เจอกับป่าตวนใช้โหดกูว่าอยู่ <laughs> ตึงพี่อืมอืมน่ะ จักรายบาทอะ
ไปเมื่อป้า
แต่เมื่อบ้านลุงลุงกี้กันสิเมื่อละปะ จะหัว อย่าเฮ็ดกลัวน้องปะขึ้นนางอ้ายปะกิ้งอยู่ว่าเลยสะ
ได้เห็นแน่ มาตรวจมามา
ย่างไปไปน่ะยาย
เหมาะยังสนำลุงกี้นะ
หมออันครัวน้ำหนา
ลาลาลา อืม บ่มีกระทะเนาะต้องใส่แบบนี้เลย ใครแต่ว่ามันนั่นบางลมเนาะนี่เนาะ อยากเฮ็ดหยังบัดนี้เพิ่นอยากเฮ็ดหยัง มึงดูน้องกันนะหมูหมูเฮ็ดหยังเกาะ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเพิ่นจัดข้าวปุ้นสามสิบโลเลี้ยงชาวบ้านเนาะ
ไปใช้อะนะ
คุณพี่คนสวย
ฮะ
เมื่อเอาลูกชายก็บ่อยากออกมา ยั่วตั้งแต่เมื่อพู้นเอ้ยแคทกระส่วนออกมามันบ่ออกมาเฮ้ยจังบ่จังบ่ได้ออกมานะ
ไปเซ็น
ออกมาทางนี้จัดของ มีแต่ตีนไก่บ่
นี่จะตีนไก่ ตีนตีนไก่กับขนม
อ้าว
ผีทิพย์
บ่
ยัง
มานอนมานอนเฮาว่าอยากจุเฮาว่า
ยังเน่า
พี่น้องเอ้ย เอากันจักสิว่าจังใดบ่อยากออกมา ไปลูกไปไปนอนไป แล้วล่ะพี่น้องจ๋าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บุญขอบคุณทุกคนเด้อที่ติดตามและสบายดี